พลิกมุมมองความคิดให้ชีวิตได้ไปต่อเวลาเราจะลงมือทำอะไรสักอย่างต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำก่อนว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้และไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้บางคนชอบบอกกับตัวเองนะครับด้วยประโยคที่ว่าฉันทำมันไม่ได้หรอกฉันไม่ถนัดมันยากเกินไปฉันไม่ได้เรียนมาทางนี้อย่าจำกัดขีดความสามารถของตัวเองทุกคนล้วนประสบความสำเร็จได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีคิดมุมมองต่อศักยภาพของตัวเราเองหากวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิตของคุณให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมดีขึ้นไปกว่าเดิมแค่ลงมือทำครับแล้วโฟกัสเป้าหมายให้มุ่งมั่นรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้มั่นแล้วลุยครับความสำเร็จจะอยู่ในมือคุณภายใน1ปีอย่างแน่นอนครับ โลกจะหมุนนะฮะไปตามความคิดของเราแค่พลิกมุมมองความคิดชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปได้บางทีอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือหลังมือเป็นหน้ามือเลยก็เป็นไปได้แค่เพียงเราเริ่มต้นจากการศึกษาหาความรู้นะครับอย่างจริงจังค้นหาแนวทางแล้วก็วิธีการใหม่ๆพิจารณาศึกษาความเป็นไปได้ตัดสินใจแล้วก็มุ่งมั่นนะครับพร้อมกับลงมือทำทันทีนะครับพร้อมกับพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆให้จนถึงจุดสูงสุดมันจะนำพาถึงซึ่งความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราอาจจะไม่คาดคิดไว้เลยก็ได้แค่เริ่มต้นลงมือทำโลกจะหยุดหมุนอยู่ในมือคุณครับ ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนคุณเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นคำที่มันสามารถพลิกชีวิตของใครหลายๆคนนะฮะจากคนที่มีเงินล้านนะให้กลายเป็นศูนย์หรือพลิกจากชีวิตคนที่มีชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์นะครับให้มีเงินล้านได้ไม่ยากเช่นเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพึงระลึกไว้เสมอจำให้ขึ้นใจนะฮะการไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ลงมือทำในทุกวินาทีคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างครับ พลิกมุมมองความคิดให้ชีวิตได้ไปต่อเวลาเราจะลงมือทำอะไรสักอย่างต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำก่อนว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้และไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนคิดไว้เสมอว่ามันจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนเฮ้ยคนนู้นทำได้คนนี้ทำได้เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันแค่วิธีการของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันแค่นั้นเองบางคนชอบบอกกับตัวเองนะครับด้วยประโยคที่ว่าฉันทำมันไม่ได้หรอกฉันไม่ถนัดมันยากเกินไปฉันไม่ได้เรียนมาทางนี้อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จถึงแม้นะครับว่าคุณจะยังไม่ได้ลงมือทำคุณก็จะคิดไปแล้วว่าเฮ้ยทำไม่ได้ยังไงก็ยังทำไม่ได้อยู่วันยังค่ำมันจึงทำให้ชีวิตของคุณหยุดอยู่ที่เดิมหากวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิตของคุณให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมดีขึ้นไปกว่าเดิมแค่ลงมือทำครับแล้วโฟกัสเป้าหมายให้มุ่งมั่นรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้มั่นแล้วลุยครับความสำเร็จจะอยู่ในมือคุณภายใน1ปีอย่างแน่นอนครับ หลายๆคนคงจะเคยเจอปัญหานี้ก็คือเฮ้ยทำไมเราทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำอะไรไม่ได้สักทีไอ้หนุ่มก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำไม่เป็นแล้วก็สุดท้ายก็ทิ้งเป้าหมายนั้นอย่าจำกัดขีดความสามารถของตัวเองทุกคนล้วนประสบความสำเร็จได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีคิดมุมมองต่อศักยภาพของตัวเราเองเราจะต้องมีความเชื่อมั่นแล้วก็จะต้องออกไปลงมือทำครับหากผิดพลาดนะครับก็มองว่ามันคือการเรียนรู้ครับจงเรียนรู้ต่อความผิดพลาดของตัวเราเองแก้ไขข้อผิดพลาดแก้ไขข้อบกพร่องของเราเองจนประสบความสำเร็จดังนั้นความสำเร็จจะเป็นไปได้เสมออย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้หากเรายังไม่ได้ทำครับ คุณเชื่อไหมครับว่าคุณสามารถเป็นเศรษฐีได้ในชั่วพริบตาครับหลักการสำคัญมีอยู่ว่าคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวของคุณนะฮะก่อนเลยว่าคุณสามารถเป็นเศรษฐีได้ต้องเชื่ออย่างสนิทใจโดยไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อสงสัยถ้าคุณเชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่าคุณเป็นเศรษฐีได้คุณจะได้เป็นเศรษฐีทันทีเศรษฐีที่ได้เป็นในตอนนี้คือเศรษฐีความสุขความอิ่มเอมใจนะที่คุณได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองครับข้อ2ครับคุณต้องตั้งตัวเลขเลยว่าคุณจะเป็นเศรษฐีเท่าไหร่ครับเศรษฐีเงินแสนเศรษฐีเงินล้าน10 ล้านขอให้คุณตั้งเป้ามาเลยครับหรือจะหมื่นล้านก็ตามใจคุณเมื่อคุณตั้งเป้าแล้วคุณจะเริ่มต้นมีความหวังเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่คุณหวังเพราะว่าถ้าคุณคิดว่ามันทำไม่ได้คุณจะไม่มีทางคิดขึ้นมาใช่ไหมครับแต่คุณมั่นใจว่ามันทำได้ไงข้อ3ครับคุณจะต้องแจกแจงรายละเอียดให้ยิบเลยว่าการจะได้เงินจำนวนนั้นมาคุณจะต้องทำอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่รายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีราย1ปีราย2ปีราย5ปีราย10ปีขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณแล้วลงมือทำทีละวันทีละข้อทีละสิ่งแผนรายวันทำอะไรแผนรายสัปดาห์ทำอะไรทำให้สำเร็จทำไม่สำเร็จจงใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยครับในแต่ละวันใช้ทำให้สำเร็จให้จงได้เมื่อทำไปแล้วนะครับก็ประเมินผลเป็นระยะระยะว่าเราถึงตรงไหนแล้วถึงเป้าหมายอะไรหรือยังนะครับต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรบ้างถ้าขั้นตอนนี้สำเร็จคุณก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นเศรษฐีได้ในชั่วพริบตาครับเศรษฐีเงินแสนเศรษฐีเงินล้านคุณก็สามารถเป็นได้ใน1ปีครับ จงเรียนรู้และกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาครับจงเรียนรู้ความกล้าที่จะเดินฝ่าขวากหนามจงจำไว้ว่าไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆก็ตามขอให้ดึงศักยภาพของตัวเราเองเนี่ยมาใช้ให้เต็มที่อย่ากลัวความล้มเหลวเพราะทุกๆความล้มเหลวจะเป็นรากฐานของความสำเร็จครับความสำเร็จจำเป็นจะต้องมีอุปสรรคใครที่ทำแล้วนะครับไม่มีอุปสรรคนั่นแปลว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะพวกเขาล้มเลิกไปก่อนถูกต้องไหมครับอย่าลืมนะครับว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจเสมอและไม่มีคำว่าต้นทุนเราไม่เท่ากันครับโลกจะหมุนไปตามความคิดของเราเพียงแค่พลิกมุมมองความคิดให้ชีวิตได้ไปต่อครับยินดีด้วยครับความสำเร็จอยู่ในมือของคุณแล้วครับ